ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ หนึ่ง นางสาวพรพิมล ศรีแพงมน รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ภูมิลำเนา ชาวนาดูน จังหวัดมหาสารคาม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เริ่มรับราชการตำแหน่งครูเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา จบการศึกษาจากโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงาน การปฏิบัติหน้าที่สอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับผิดชอบสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมการปฏิบัติหน้าที่สอน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษมีดังนี้ งานส่งเสริมประชาธิปไตย งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และครูเวรประจำวันอังคาร องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านที่ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ตลอดจนปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ด้านที่ สอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรม ท้องถิ่น หรือชุมชน ด้านที่ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น และมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนเอง เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคและเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน รวมถึงทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ด้านที่ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ รวมถึงป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ทดลอง แก้ปัญหา เลือกและใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ทำการบันทึกผลการเรียนรู้ท้ายแผนเพื่อสะท้อนผลการเรียนรู้ ปัญหาอุปสรรคที่พบและพัฒนาการสอนให้ดียิ่งขึ้น มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน เก้า จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการเข้าร่วมกิจกรรมและการฝึกอบรม หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้ร่วมมือร่วมใจเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา ด้านที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ การใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยี โอเบค คอนเทนต์ เซ็นเตอร์ ช่วยในการจัดการเรียนการสอน การใช้ เอ ไอ ช่วยสอนอย่าง ChatGPT ช่วยในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้และการทำใบงาน สร้างช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลผ่าน Google Sites ห้องเรียนออนไลน์ของตัวเอง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ